สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันหยุดสบายๆนะครับ สว่าง Channel ก็จะมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ที่บอกว่ากัญชายังเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท 5 ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่หรือไม่นะครับ ซึ่งก็มีทั้งฝั่งที่เห็นว่าหลุดจากการเป็นยาเสพติดประเภท 5 แล้ว และคนที่ยังเห็นว่าเป็นยาเสพติดประเภท 5 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าโดยส่วนตัวแล้วกระผมเห็นว่ากัญชาควรจะปลดล็อก อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าความเห็นและความอยากเห็นไม่เกี่ยวกับประเด็นข้อกฎหมายนะครับ ส่วนประเด็นข้อกฎหมายจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ถ้าจะพูดถึงความเห็นมันก็ยืดยาวนะครับ เรามาดูตามตัวบทกฎหมายเลยนะครับว่าประมวลกฎหมายยาเสพติดเขาบัญญัติถึงกัญชาว่าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเชิญไปดูเลยครับ ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับปัจจุบันนะครับ มาตรา 29 ยาเสพติดมี 5 ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็เรียกว่ายาเสพติดประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นชนิดร้ายแรงนะครับ สังเกตดูกฎหมายนะครับ กฎหมายไม่ได้บอกว่ายาเสพติดอะไรบ้างที่เป็นยาเสพติดประเภทหนึ่ง แต่ยกตัวอย่างเช่นเฮโรอีนนะครับ มีชนิดเดียวนะครับที่เขียนไว้ยกตัวอย่างเช่นเฮโรอีนนะครับ ส่วนประเภท 5 ที่เป็นปัญหาอยู่นี้นะครับ ก็อยู่ในมาตรา 29 วงเล็บ 5 เช่นกันครับ ก็บอกว่าเป็นยาเสพติดนอกจากประเภท 1 ถึง 4 นะครับ จัดเป็นประเภท 5 ทำนองเดียวกันนะครับ ตามวงเล็บ 5 ที่ระบุว่าเป็นยาเสพติดประเภท 5 นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นพืชฝิ่นอย่างเดียวนะครับ ถ้าตรรกะที่บอกว่ากฎหมายไม่ได้ระบุยาเสพติดประเภทใดไว้ในกฎหมายโดยชัดแจ้งก็ไม่ถือว่ายาเสพติดประเภทนั้นผิดกฎหมายนะครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ก็คือกัญชาไม่เป็นยาเสพติดให้โทษประเภท 5 แล้วก็ยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีนก็ไม่เป็นยาเสพติดร้ายแรงประเภทหนึ่งเช่นกัน เพราะเหตุว่าไม่ได้ระบุชื่อยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีนไว้ในวงเล็บหนึ่งนะครับ ซึ่งการแปลความอย่างนี้ก็แปลว่าการค้าขายกัญชาก็ค้าขายได้ เพราะว่าไม่ได้ระบุในวงเล็บ 5 การค้าขายเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าก็ค้าขายได้โดยเสรี เพราะไม่ระบุเป็นยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงในวงเล็บหนึ่งนะครับ ซึ่งความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ความจริงก็คือว่าการระบุชื่อยาเสพติดตามกฎหมายเขายกตัวอย่างใช้คำว่าเช่นนะครับ ส่วนประเภทใดยาเสพติดประเภทใดจะเป็นยาเสพติดประเภท 1 2 3 4 5 นะครับ เขาให้ออกเป็นกฎกระทรวงนะครับ ตามที่ วรรคท้ายของมาตรา 29 ระบุนะครับ ทีนี้ปัญหาว่า ในขณะนี้ยังไม่มีกฎกระทรวง นะครับตามกฎหมายใหม่ แต่ ตามกฎกระทรวงเดิมเนี่ยยังใช้ได้หรือไม่ นะครับถ้ามีเวลาก็จะมา เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแต่เอาง่ายๆนะตรงนี้การแปลความการใช้ตรรกะง่ายๆก็คือว่า ถ้ากัญชา มันหลุดจากยาเสพติดประเภท5เพราะไม่ได้ระบุนะครับก็ต้องแปลด้วยว่ายาบ้าก็หลุดจากเป็นยาเสพติดร้ายแรงประเภทหนึ่งเพราะไม่ระบุในมาตรา 29 เช่นกันนะครับ